ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีเหล่าจอมยุทธและสายนักพรตทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป combo ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปลอบสังหารใช่ไหมก่อนหน้านั้น ดังนั้น skill ที่เราจะต้องมาใช้งานคู่กันเนี่ยก็คือ skill ล่องหนหรือว่าหายตัวนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill หายตัวเนี่ยจริงๆมันง่ายมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันว่า เราจะไปที่ไหนเราจะดูยังไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ครับ คุณสามารถกดเข้ามาดูในส่วนของตัวสมุด skill ได้นะครับ ในส่วนของการจัด skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ จริงๆ ถ้ามันเป็นเซิร์ฟ global เนี่ย คุณจะหา interface ตรงนี้ง่ายมาก แล้วก็ไม่งงนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะพาไปที่ตำแหน่งของ quest นะครับ แล้วพอมันขึ้นตำแหน่ง quest นี้มานะครับ เราก็แค่หมุดมันไว้ แล้วเราก็ไปในจุดนั้นเลยครับ พอเราขึ้นมาถึงนะครับ ก็จะมี NPC ใส่งอบเนี่ยยืนอยู่ แล้วก็ดูคนคนหนึงกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็เข้ามาคุยกับ NPC ตัวนี้ได้เลยนะ พอเราคุยกับ NPC เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็แค่เดินไปตามจุดตามเนี้ย พอเราเดินมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็แค่มายืนดูว่า เอ๊ะเขาทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นพอ dialog มันจบไปนะครับ เรากด V ในการใช้สายลมดูนะครับ มันก็จะมีคำใบ้บอกว่าเราต้องมายืนตรงไหน พอเรามายืนหลังหินเนี่ยเราก็กด G เข้ามาเลยครับ ทีนี้ระบบจะสอนเรานะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลอกเลียนวิชา หรือว่าขโมยวิชาเนี่ยต้องกดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการกดมันง่ายมากนะครับ คุณก็แค่รอจนกว่ามันจะมีวงสีทองๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็กด F ไปเลยครับ ทุกครั้งที่มีวงสีทองเท่านั้นนะครับถึงจะต้องกด F ถ้าเป็นวงสีเทาไม่ต้องกดนะครับ ไม่งั้นหลอดความสำเร็จมันจะลดลงไปนะ พอเรากดครบหลอดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้วิชามาใช้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ทีนี้พอเราได้วิชาเสร็จเราก็กลับมาคุยกับ NPC ให้มันเรียบร้อยให้มันเสร็จ quest ไปนะครับ ซึ่งในการปลดครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องใส่ skill ที่เรามีมันว่างอยู่เนี่ย skill มันจะถูกบังคับใส่เข้าไปให้เองเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่องมันไม่ว่างนะครับ คุณก็แค่กลับเข้าไปในส่วนของสมุด skill แล้วก็ไปใส่ skill ในช่องที่มันว่างหรือว่าช่องที่เราอยากจะใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยเราก็กดใช้งานได้ cooldown 30 วินาที ซึ่งมันจะอยู่ได้ราวๆประมาณ 20 วิประมาณนี้นะครับ เราสามารถดูหลอด skill ได้นะ บริเวณข้างบนหลอดเลือดเราที่อยู่ข้างล่างจอนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นหลอดระยะเวลาของ skill นั่นเอง ซึ่ง skill เนี่ยมันจะลดการมองเห็นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายตัว 100%แบบสมบูรณ์นะ คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในระยะของศัตรูที่ใกล้มากๆจริงๆเนี่ย มันก็ alert ได้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานเนี่ยใช้เพื่อลดการรับรู้ของเป้าหมายแล้วกัน มันจะทำให้เราสามารถ stealth kill ได้ง่ายขึ้นทำให้เราลดการปะทะ แล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สั้นๆ ง่ายๆ กระชับที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆวิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอก อยู่ที่ว่าเราจะเจอวิธีการที่จะไปเจอช่องทางไหมแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยครับ คุณไปตามพิกัดที่ผมเอาขึ้นจอให้ดูได้เลย หรือว่าทำตามวิธีการในคลิปนั่นแหละ คุณก็สามารถได้ skill ล่องหนมาใช้งานแล้วครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาอาการบาดเจ็บภายใน ถ้าเกิดว่าคุณต่อสู้มาหรือโดน damage ที่รุนแรงมากจริงๆนะครับ คลิปหน้าจะบอกวิธีการนะครับว่าเราจะรักษาภายในได้ยังไงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ